พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก วันนี้ฉลองนักบุญซีโมนและนักบุญยูดาห์อัครสาวก พระเยซูเจ้าทรงเสียสละพระองค์เพื่อให้ทุกคนได้มีสันติ ผู้ที่เป็นศิษย์ติดตามพระองค์หรือที่เรียกว่าคริสตชน จึงได้ร่วมอยู่ในสันติกับพระองค์ พระเยซูเจ้าจึงเป็นสันติสุขของคนทั้งหลายในทุกแง่มุม พระองค์ทรงเป็นดังผู้เขียนเรื่องราวและเป็นศูนย์กลางและแก่นแท้ของการอยู่สันติกับพระเจ้า และทำให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างผู้อยู่ในพระศาสนาจักร ที่รวมถึงชาวยิวผู้มีความเชื่อในพระองค์ด้วย ทุกคนถูกดึงให้เข้าใกล้ชิดพระบิดาเจ้า ได้รับการยอมรับให้อยู่ต่อหน้าพระองค์อีกครั้ง อาศัยการถวายบูชาที่พระเยซูเจ้าทรงจ่ายด้วยการถวายพลีพระองค์เอง คริสตชนจึงต้องมุ่งไปยังพระเจ้าและรับใช้พระองค์ภายใต้การนำของพระจิตเจ้า พระศาสนาจักรของพระเยซูเจ้า เปรียบเป็นเมืองแห่งหนึ่งสำหรับผู้ที่เป็นคนบาปได้กลับใจ และยังเปรียบเทียบเป็นบ้านของคนบาปที่มีการกลับใจ ทุกคนได้เข้ามาอยู่เป็นสมาชิกในครอบครัว ไม่ได้เป็นเพียงคนต่างด้าวหรือผู้มาขออาศัย นอกจากนั้นยังมีการเปรียบเทียบกับอาคาร ที่ก่อเกิดด้วยหลักคำสอนของพระเยซูเจ้า มีบรรดาคณะสาวกและประกาศกเป็นรากฐาน มีพระเยซูเจ้าเป็นศิลาหัวมุมที่ทำให้ทุกส่วนต่อกันสนิท คริสตชนจึงต้องยึดมั่นในพระเยซูเจ้า เพื่อเจริญขึ้นเป็นอาคารมั่นคง เหมาะสมสำหรับการเป็นพระวิหารศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่ประทับของพระเจ้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เรามีความหวังโดยตั้งมั่นในพระเยซูเจ้า ปฏิบัติตามพระวาจาของพระองค์ อุทิศตนอย่างดีเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระบัพติศมานั้น หันชีวาหันมาเป็นบารมี
ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด